รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมาติดตามข่าวสารโครงการบวชปฏิบัติธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงมาเกิดขึ้นและมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตาม รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ซึ่งได้ออกอากาศสู่สายตาประชาชนทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งมาโดยตลอดก็ขอกระซิบทำย้ำเตือนหลายๆท่านที่บอกว่าเปิดไปแล้วไม่เจอไม่มีรายการที่ โยมเปิดไม่เจอนั่นคือโยมต้องดูตั้งแต่ วันศุกร์เช้ามืดรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์ ตีห้าถึงตีห้าครึ่งก็จะมีรายการคิดดีแลนด์ออกสู่สายตาประชาชน ทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศนะฉะนั้นก็ญาติโยมที่ ได้โทรศัพท์หรือมาคุยกับหลวงตาบอกเปิดไปไม่เจอสักทีนะต้องให้ วันศุกร์เช้ามืดรุ่งขึ้นวันเสาร์พอพระอาทิตย์ขึ้นนี่เป็นวันเสาร์ก็จะมีรายการ คิดดีแลนด์ออกสู่สายตาประชาชนทั่วโลกดังได้กล่าวมาแล้วนะ ญาติโยมท่านสาธุชนในช่วงนี้นะณที่วัดกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ก็จะรับ การมอบหมายจาก พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆการหรือคณะธรรมทูตสายประเทศ ธรรมทูตสายประเทศอินเดียนะเนปาลวัดไทยพุทธคยาแล้วก็สมาคมศรัทธาธรรมสถิต วัดพญาธนุคุณวัดพญาสุเรนกรุงเทพมหานครและบริษัททัวร์จิตอาสารายการเดอะพีเพิลโชว์นะททบห้าแล้วก็รายการเที่ยวไปมูไปกำไรชีวิต ได้ มอบให้ วัดหัวกระบือเป็นจุดศูนย์รวมในการจัดงานบรรพชาอุปสมบท บวชนาคหมู่จำนวน เก้าสิบสาม นาคเพื่อจะได้ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีด้วยตัวเราท่านทั้งหลายแล้วก็เพื่อจะได้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีนี้เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของแผ่นดินและสมเด็จแม่ของเราปวงชนชาวไทยทั้งชาตินะฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์อยู่ขณะนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนมีบุตรหลานที่จะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส หรือว่าจะกวากเข้ามัวเป็นพุทธบุตรพุทธบุตรพระเจ้าในพุทธศาสนาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ติดต่อได้ หลายๆแห่งหลายๆที่นะ ดังที่ได้กล่าวแล้วหรือว่าติดต่อมาที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนำเอาบุตรหลานของท่าน มา สมัคร ลงชื่อ ว่าจะบวช นาค ในจำนวน เก้าสิบสาม นาคเนี่ยก็แล้วก็บวชโดยเฉพาะบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเป็นสิ่งสำคัญที่เราทำได้ยาก เมื่อ ไม่กี่วันนี้ทางโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าก็ได้กราบรัตนาหลวงตาไป คุยในรายการโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเรื่องการบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่นะร่วม กับพิธีกรนะคุณเป้ แล้วก็พิธีกรอีกหลายท่านด้วยกันว่าได้ถามหลวงตาว่าการบวชที่ประเทศไทย กับบวชในประเทศอินเดียนั้น เหมือนกันหรือไม่ประการใด จริงๆการบวชก็มีพระอุปัชฌาย์บวชถูกต้องตามพระวินัยเหมือนกันแต่ว่า อานิสงส์ของการบวชนะโยม ต่างกัน เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ ถ้าเราบวชที่นั่นเนี่ยโยมมันเป็นบวชที่ต้นกำเนิดพุทธศาสนาแล้วก็เราได้มีโอกาส ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วบวชที่ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ แล้วก็ยังได้มีโอกาสไปไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทั้ง หลายๆสถานที่ สถานที่ประสูติ ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาปรินิพพานแล้วยังมีสถานที่อีกมากมายหลายแห่งแล้วก็อยู่ที่นั่นโยม แค่เพียง เก้าวันเนี่ยเราไม่มีเวลาว่าง คิดเรื่องอื่น จิตจะเป็นกุศลตลอดกาลตลอดเวลาแม้แต่นั่งรถไป จากที่สถานที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเจริญจิตภาวนาไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทธคุณธรรมคุณทั้งคุณกันตลอดกาลตลอดเวลาแล้วโยม เป็นสิ่งมหัศจรรย์หลายๆท่านบอกว่า ไปแล้ว จิตใจสงบบวชที่นั่นนะโยมเป็นเป็นสิ่งที่ เกิดปีติแล้วก็ครั้งหนึ่งชีวิตโยม ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้บวชที่นั่นคือต้นกำเนิดพุทธศาสนานะฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่บวชแล้วเคยบวชแล้วสองครั้งสามครั้งที่ประเทศอินเดียเออประเทศไทย ก็ยังสามารถไปบวชที่นั่นได้ นะ โยมก็บอกถามว่าเคยบวชแล้วบวชได้หรือไม่ประการไหนบวชได้โยม ครั้งพุทธกาลนั้นเคยบวชถึงเจ็ดวาระเจ็ดครั้งครั้งสุดท้ายได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์คือบวชแล้วเบื่อทางเบื่อการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม แต่ว่าพอบวชวาระสุดท้ายสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยบวชเมื่อแก่โยม ก็เนี่ยบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่บวชแล้วไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสำเร็จ มรรคผลนิพพานได้ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ถ้ามีบุญบารมีแก่กล้าปฏิบัติธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์เจริญเราอาจจะเกิด บุพนิมิต มีจิตมั่นคงแล้วก็สามารถจะบรรลุคุณธรรมได้ด้วยที่ที่ประเทศอินเดียนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลานจะฝากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสบวชพุทธบุตรพุทธเจ้าต้นกำเนิดพุทธศาสนาครั้งหนึ่งในชีวิตก็เชื้อเชิญเจริญพรหน้าที่ต่อสมัครได้ หน้าที่วัดกระบือและหลายๆแห่งหลายๆที่นะฮะ แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนบางคนบางท่านอาจจะไม่มี บุตรหลานเข้าบวชบางคนมีแต่บุตรหญิงไม่มีบุตรชาย แล้วบางคนไม่มีบุตรเลยบางคนไม่ได้เกิดมาแล้วไม่ได้แต่งงานไม่มีไม่มีครอบครัวแต่ว่า ก็ต้องการที่จะเป็นญาติกับพุทธศาสนาก็ โบราณท่านกล่าวว่าเราบวชหญิงบวชบุตรหญิงบุตรชายอะไรก็ตามบวชแล้ว ด้วยตัวเองหรือว่าส่งบุคคลเข้าบวชจะได้เป็นญาติกับพระศาสนานั้นฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธ นะ ก็ต้องการเป็นญาติกับพระศาสนาฉะนั้นเชื้อเชิญเจริญพร ถ้าโยมไปบวชไม่ได้ นำปัจจัยร่วมกันไปเป็นเจ้าภาพ นาคทั้งเก้าสิบสอง เก้าสิบสามนาค กำหนดว่านาคละหนึ่งบาทแล้วนาคเนี่ยต้องมีบาทบาทหนึ่งองค์หนึ่งบาทหนึ่งองค์หนึ่งบาทบาทคือพระจะต้องเอาอุ้มบาทไปรับบาทแต่ว่าหนึ่งบาทเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการ บวชนาคทั้งเก้าสิบสามนาค หรือว่าท่านจะเป็นเจ้าภาพทั้งเก้าสิบสามบาทเก้าสิบสามนาคก็ได้หรือเป็นเจ้าภาพไตรสักหนึ่งไตรไตรหนึ่งก็ทางทีมงานกำหนดไว้ หนึ่งพัน บาท แต่ไตรก็ต้องมีสองชุดนะยังจะมี สิ่งของหลายๆอย่างผ้าเช็ดตัว รองเท้าร่มทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมด รวมเครื่องบวชทั้งหมดก็กำหนดไว้ ทีมงานกำหนดว่า ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทได้เป็นเจ้าภาพเครื่องบวชพระหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรูปนะ ยังไม่สำเร็จอรหันต์ได้ใช้คำว่าหนึ่งรูปเป็นเจ้าภาพหนึ่งรูปหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพ บวชทั้งองค์ก็ สามหมื่น กว่าบาทนะเพราะจะมีค่า พระอุปัชฌาย์คู่สวดค่า พระนั่งอันดับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทางทีมงานกำหนดไว้ว่า สามหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าท่านที่จะ ส่งบุตรหลานและจะติดตามไปร่วมบวชนาคก็มีค่าใช้จ่ายบ้างส่วนหนึ่งก็ไม่ไม่เต็มตามจำนวนนั้นนะไม่ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฉะนั้นก็ฝากญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแล้วนี่แล้วมีโอกาสก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยว่าเราท่านทั้งหลายมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีมาสร้างบารมีร่วมกันก็ได้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญด้วยกันก็จะได้ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีไปพร้อมๆกันเคย ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนเราได้อาศัยบารมีคนมีบุญแล้วก็เนี่ยก็จะชักจูงชักนำให้เราได้ มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสืบต่อไปโยมโยมฉลองโยมพันทองเนี่ยตามประวัติ ออกกุ้งบอกว่าสมัยก่อนปลูกเพิงหมาแหงนนะ เขาเรียกบ้านแบบสมัย รับซื้อเหล็กเล็กเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้โยมเจริญรุ่งเรืองและโยม ไปมาหลายครั้งหลายคราวสร้างพระไปถวายไว้ที่พระคันธกุฎีพระพระคันธกุฎีเนี่ยโยมเป็นสิ่งมหัศจรรย์โยมไปทุกคนไปจะต้องขึ้น แต่ว่าถ้าทัวร์ไม่จัดเนี่ยไม่ใช่อย่างไม่ใช่เราจัดนี่เขาจะไม่ได้ขึ้นไปแต่ว่าถ้าจัดอย่างนี้ก็จะต้องขึ้นไปเขาคิชฌกูฏพระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้า ไปถ่ายรูปบนนั้นวิวเด่นสวยงามมากหลวงตาได้ไปทุกครั้งได้ไปถ่ายรูปบนนั้นนะโยมคงจะเห็นในจอทีวีว่ามีความ สง่างามเนี่ยขึ้นไปแล้วโยมจิตบนนั้นมันจะร้อนนะไม่มีต้นไม้แต่ว่าโยมเราสามารถนั่งจิตนั่งทำสมาธิให้จิตสงบได้แต่นั่งนานไม่ได้เพราะทุกคนจะต้องรอนะไปนำเครื่องสักการะไปถวายที่พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าคือที่ประทับของพระองค์ท่านนะที่เขาคิชฌกูฏแล้วโด โยมเดินวันนั้นน่ะ ถ้าเราเดินไม่ไหวเขาจะมีกระเช้าหับหัวท้ายหาบแล้วก็เราก็นั่งกระเช้าแล้วได้สร้างทานบารมีโยมแจกทานไปตลอดทางนะเนี่ยก็ได้สร้างทานบารมีด้วยนะมันได้หลายๆอย่างฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว นะมีบุตรหลานจะขวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพระกาเชื้อเชิญเจริญพรนะหรือว่า จะ นำเอาข่าวสารนี้ไปแจ้งบอกต่อๆกันก็เป็นบุญเป็นกุศลเขาเรียก ชักชวนเขาเราก็ได้บุญด้วยนักโบราณบอกว่าเราทำบุญด้วยตัวเอง เกิดในภพใดชาติใดก็จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถ้าทำบุญด้วยตัวเองแล้วชักชวนผู้อื่นก็จะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและมีข้าทาสบริวารและมีพวกพ้อง พี่น้องบริวารแต่บางคนนั้น ไม่ทำบุญด้วยตัวเองแต่ชักชวนผู้อื่นนะเกิดภพใดชาติใดก็เขาเรียกมีข้าทาสบริวารมีเพื่อนพ้องมากมายแต่ว่าตัวเองไม่มีสมบัติเงินทองเราคงเห็นปัจจุบันนะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฉะนั้น การทำบุญด้วยตัวเองชักชวนผู้อื่นด้วยนะก็จะได้ เป็นทั้งเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็ทำกิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีพวกพ้องญาติพี่น้อง คนเคารพนับถือมากมายนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์นี้แล้วมีโอกาสนะอย่าพลาดโอกาสดีงามนี้เสียนึกครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มีโอกาสบวชเป็นพุทธบุตรบุตรเจ้าหรือว่าสนับสนุนบวชคนให้เป็นพุทธบุตรบุตรเจ้าในคราวครั้งนี้แล้วก็ไม่ใช่บวชธรรมดา บวชเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่สมเด็จแม่ของแผ่นดินสมเด็จแม่ของเรา เป็นการแสดงออกถึงซึ่งความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนพระคุณของท่านเป็นวาระสุดท้ายแต่ว่า ไม่ใช่ทำเฉพาะครั้งนี้แล้วยังสามารถทำได้ต่อๆไปนะเพราะว่าเราท่านทั้งหลายอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านมาตลอดกาลตลอดเวลาพระองค์ทรงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทยให้เราอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกมาโดยตลอดนะฮะโบราณท่านกล่าวว่าอย่างนี้โยม คนเราเมื่อล่วงลับดับจิตไปแล้วเนี่ยระหว่างเจ็ดวันเนี่ยหลวงตาเคยแนะนำโยมอยู่บ่อยๆ ระหว่างเจ็ดวันเนี่ยดวงจิตยังไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่บริเวณสถานที่นั้น ก็ให้ทำบุญ เพราะนั้นหลวงตาเมื่อคราวทำศพโยมแม่ทุกวันเช้ามาทำบุญเลี้ยงพระ ทุกวันแล้วก็ภายในเจ็ดวันเนี่ย เริ่ม เริ่มจะจิตจะจะจะถอดจากร่างไปแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างเจ็ดวันเนี่ยอาจจะมาวนเวียนอยู่ในบริเวณสถานที่ที่เราจัดงานฉะนั้นก็ต้องทำบุญให้เต็มกำลังเต็มความสามารถเนี่ยแล้วก็บุญกุศลก็จะส่งผลให้ได้ไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่เพราะว่า เมื่อเราล่วงลับดับจิตไปแล้วเนี่ย เขาทำให้แล้วบางครั้งเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่บุญกุศลที่เราทำเนี่ยโยมไม่สูญสลายไม่หายไปไหนจะติดกายติดใจ ตลอดกาลตลอดเวลาแล้วได้ไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่เหมือนกับ สมเด็จแม่ของแผ่นดินคือสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีพันปีหลวงหรือว่า สมเด็จแม่ขององค์ พระบรมศาสดาสัมพุทธเจ้าเมื่อล่วงลับดับสังขารแล้วไปเกิดบนชั้นดุสิตสวรรค์นิยมเพราะอะไรบุญกุศลสร้างสมอบรมมามากมายหลายภพหลายชาติฉะนั้นเราทั้งหลายก็ ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วก็บุญกุศลนั้น จะส่งผลให้เราได้ประสบความสุขกายสบายใจถ้ามีบุญบารมีแก่กล้าก็สามารถประพฤติปฏิบัติตนให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในภพนี้ชาตินี้ในช่วงนี้นะก็ วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตกรุงเทพกรุงเทพมหานครก็กำลัง จัดสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาก็กำลังเร่งเร่งงาน ว่าให้เสร็จทัน ก่อนที่จะจัดงานบรรพชาสมบทบวชนาคหมู่จำนวนเก้าสิบสามนาคเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะก็จะต้องใช้สถานที่นั้นเป็นที่พักนาคทั้งหมด ปลงผมนาคแล้วก็กลับมาก็ลาสิกขานะที่นั่นฉะนั้นก็ เราเดินทางกันตั้งแต่ วันที่เจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิบเจ็ดถึงสิบห้ามีนาคมนะฮะ แล้วก็งานนี้ก็ฝากนะงานไถ่ชีวิตโคกระบือรายการนี้ฝากไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะหลวงตาได้จัดมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ขณะนี้โครงการมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันและก็มาร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายสัญจรผ่านไปผ่านมาระหว่างกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการเรียกว่าสะพานสามแผ่นดินเหมือนกับ อดีตการมฆมานพมีกุศลศาสตร์ปรับปรุงพื้นที่ทำถนนหนทาง ที่รกรุงรังให้เรียบร้อยสวยงามเมื่อล่วงลับดับจิตไปแล้วโยมนี่บุญกุศล ที่กระทำไว้เนี่ย ส่งผลให้ไปเกิดเป็น ท้าวสักกะเทวราชไปสิงสถิตอยู่บนสวรรค์แล้วก็มีข้าทาสบริวารนางฟ้าบริวารมากมายนี่บุญกุศลทำแล้วไม่สูญสลายไม่หายไปไหนท่านมีโอกาสก็สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในการจัดงานบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่จำนวนเก้าสิบสามนาคเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระคุณพระองค์ไปอุทิศถวายพระกุศลพระองค์ท่านและเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้แก่ตัวเราทั้งหลายวันนี้รายการ คิดดีแลนด์ก็หมดเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกิ่งวิบูลย์สุขตลอดทั้งทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบอาราธนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมาสมัครสมานธรรมคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดอย่าได้คิดร้ายทำลายศาสนาของกันและกันและโปรดจงด้วยช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอได้โปรดช่วยแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทย สืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้แล้วก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมทุกๆท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรมและอย่าโปรดอย่าทอดทิ้งพุทธศาสนาช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโต กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณ มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะ และเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าร่วมโครงการบวชปฏิบัติธรรม ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ